สวัสดีค่ะ
มันคือ
<laughs> ดูซิอาโมอาม่อนจะกวาด สะอาดไหม กวาดมานานแล้ว กวาดใต้ร่มไม้ไว้นั่งเล่น กวาดดีๆค่ะลูก กวาดดีๆค่ะ กวาดเหมือนที่ย่ากวาดเมื่อกี้อะค่ะ โอ้ย กวาดให้สะอาดนะ กวาดให้สะอาด กวาดให้เพื่อนๆดูสิ กวาดให้เพื่อนๆมากวาดตรงนี้ลูก <laughs> ออกมาข้างนอกเร็ว <laughs> ออกมากวาดเนี่ยที่มันเนี่ยที่ตรงเนี้ยเนี่ยที่หนูจะนั่งน่ะ ที่หนูจะนั่งน่ะกวาดให้สะอาดนะลูกนะ เออ เออ นั่นแหละ เออ กวาดดีๆ เออ
อ้าวฉันต้องกวาดดีกว่านี้
เออเก่งเก่งมีแต่คนเก่งๆ
อาโมอะ อาโมคราวนี้อาโมถือไม้กวาดสูง อาโมเร็ว สูงสูงสูง
อันไหนกวาดสิอาโมกวาดเป็นไหม
ไม่ใช่อาโมกวาดแล้วอาม่อนก็จะเอานี้มาตัด
อาโมกวาดสิอาโมกวาดเป็นไหมเออ กวาดเหมือนย่ากวาดเมื่อกี้อะลูก กวาดเข้า กวาดออก <laughs> กวาดเข้าหรือจะกวาดออก <laughs>
โอ๊ย
เอ้ยแต่ละคน แดดร้อนหาร่มไม้อยู่ บังแดดเนี่ยร่มไม้ใหญ่มาก <laughs> กวาดเร็วย่าเหนื่อยแล้วเร็ว กวาดช่วยกันเนี่ย
เรากวาดแบบนี้ดีกว่า
ค่ะ กวาดช่วยกัน กวาดช่วยกัน เดี๋ยวค่อยไปปลูกต้นไม้ กวาดดีๆพี่อาโม่อย่าเล่นอย่างนั้นสิลูกเดี๋ยวหล่นใส่ขากันเดี๋ยวหัวกัน
โอ้สูง
เอาห้ามโยนลูกหูยจะหล่นใส่หัวหนูนะเนี่ย
โอ้
โอ้หนัก